สวัสดีครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ
สวัสดีครับเลสเดินเข้าป่าครับ
สวัสดีครับ ผมวิชัยนะครับ จากช่องเจนชัยนะครับ
นะ ผมวันนี้นะครับ ผมเนี่ย
สวยชัด
สวยจัดเลยนะพี่ๆเอ้ยพวกผมเนี่ยหลงทางนะครับ
ใช่
เพราะว่าพวกผมเนี่ยเดินตามหาผึ้งนะครับ
เหมือนตรงนี้จะเป็นป่าอาถรรพ์ด้วย
ใช่
เราเดินมาเนี่ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เดิน
เสียงเดินนะ
ตลอดเวลาเลย
นะโอ้โหเราจะหาทางกลับบ้านยังไงก็ไม่รู้นะครับพี่ๆ
ใช่ ตอนนี้ เรามาตามหารังผึ้งกันตั้งแต่ประมาณสี่ห้าโมงแล้วพี่นะ
สวยมากเลยวันนี้
ใช่ เราก็ตามหาไปเรื่อยๆพี่ แล้วก็ทีนี้หาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วอะนะ เดี๋ยวเราก็ตามหาไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ
อีกอย่าง เออแล้วก็อีกอย่างนี่เราหิวมากนะครับไม่ได้กินอะไรมาด้วยนะ
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยหาทางกลับบ้านกันดีกว่านะครับไป ไป
ไหนอะพี่ไปทางไหนก่อนนี้
อันนี้อันนี้
เดี๋ยวไปทางนี้ปะ
เอาเอามีเอามีข้างหลังให้พี่หน่อยดิ
นี่นี่
เออเอา
นี่แล้วก็อ้อมไปนู่น
เอาเอา
ตอนที่เรามากันเรามาทางไหนพี่
จำมันดึกแล้ว
คือเรามากันตั้งแต่ภูเขาลูกนู่นนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะ
เรามากันได้หลายภูเขาอยู่
พยายาม หาทางออกให้น้องนะพี่
ตอนนี้
แล้วก็สวยสุดๆเลยโอ้โห
ดูดิแล้วป่ามันอย่างทึบเลยอะ
เฮ้ยระวังระวังน้ำ น้ำเต็มเลยก้มเลยนะ ก้มหน่อย
โอ้โหแล้วแบบป่านี่มันไม่มีทางออกเลยนะพี่
อันนี้มาเดี๋ยวพี่ทำทางให้ป่ะ
โอ้ ไปเลยพี่ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
ทางไหนวะเพื่อน
มันไม่มีทางเลยอะดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมาทางนี้มาทางนี้
ทางนี้ดิพี่แล้วก็เราอ้อมเข่าไปดูอีกรอบหนึ่งดิ เดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าเราเหยียบโดนเถาวัลย์หลงวะพี่
มีด้วยเหรอ
น่าจะใช่นะมีมีมี
มีดิ
เป็นยังไงถ้าวันลง
เป็นเถาวัลย์ดิถ้าเรา
มัน ถ้าเราเดินข้ามมาเนี่ยเราจะขยับ
ใช่เราข้ามไปปุ๊บนี่เราหาทางกลับกันไม่ได้เลยทีเดียวละ
อืม
นี่เสียงอะไรป่ะ
อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้พี่
เฮ้ยนี่มันเข้าทางแล้ว
แม่ลองไปดูดิ สวยสุดๆเลยนะ
ต้องระวังสัตว์มีพิษด้วยนะครับผมนั่นได้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับ
ดูป่านี่อย่างคึบเลยตอนเนี้ย ไม่มีทางเลยนะครับ
เราพึ่งนี่ก็เราก็ไม่ได้นะครับแต่เราลงทางเฉยเลยดันลงทางนะครับ
หลังก็ไม่เจอ
เออ
หลงทางอีก คือวันนี้เราซวยมากพี่ นะ คิดว่าจะเก็บแบตนะครับเก็บแบตไว้ถ่ายตอนตีผึ้งกันนะครับ ตอน เจอผึ้งเจอรังผึ้งอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่ไม่ได้ถ่ายกันแล้วพี่มืดพอดีเลยนะครับ
เฮ้ย ทางไหนวะเนี่ย
ไปพี่ นำไปดิ
ลองลงไปหุบเขาดิพี่
อย่าว่าพี่นะหลงสุดๆ
เนี่ยลงไปเลยเนี่ย
นี่เปล่า
ลงไปนี้ใช่ป่ะ
เนี่ย ลงไปเลยพี่ลงไป
เธอเกินพี่
ฮะ
ลงไปเลยลงไปเลย
ต้นไม้น้อยใหญ่เต็มไปหมดเลย
อุ้ย
ระวังน้ำนะพี่ โอ้
ผมคาดว่านะเราเนี่ยน่าจะเหยียบเดินเถาวัลย์หลงหรือเปล่าพี่ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละเพราะว่าทางนี้เนี่ย
มาเลยดีนะ
ผมไม่เคยหลงเลยนะ
เดี๋ยว อ่าผมน่าจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าเราไปไม่ได้นะเราก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็ค่อยรอพรุ่งนี้เช้านะครับ
ถ้าเรากลับมาตรงนี้อีกที่หนึ่งนี่ไม่ใช่แล้วนะ
อืม
ที่พี่วิชัยฟันเอาไว้นะครับ
นะพี่พิชัยทำสัญลักษณ์ไว้นะพี่พี่
อุ้ยโอ้ยน่าเกี่ยวมือ อุ้ยช่วยนะ
แว่แว่
โอ้ยน่าเกี่ยวมือนะอุ้ยจะดึงทำไมเล่า โอ้ย
โอ้ย เป็นลูกผู้ชายพี่ต้องอดทนดีครับ
ไม่ใช่ละ
ลองอุ้ยนี่จบเลยนะพี่
หน้าข้อเนื้อใคร
อืม
ใครที่ไหนไม่ร้อง โอ้ย ขึ้นอะไรแล้วนะ อืมถ้าหาทางออกไม่ไม่ออกนี่จบเลยนะเนี่ย
อืมหาทางออกไม่ได้เลยพี่
เบก็ไม่ได้ออกมานะครับพี่เพราะว่าพวกผมเนี่ยไม่ได้มานอนห้างนะครับ
ใช่จริงๆแค่จะมาตามหาทางเฉยๆนะครับเอ้ยจะมาตามหาน้ำผึ้งเฉยๆนะ
อืม ใช่
เดี๋ยวซวยแล้วขนาดนี้
พึ่งก็ไม่ได้นะ
เราเฮ้ยเดี๋ยวเรา
ดันมาหลงทางนะครับ
ได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ไม่ได้นะ
ลองลองลองไปทางนี้ดิพี่
ไหน
ทางนี้เราเข้ามากันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวลองไปดูดิพี่
เฮ้ยแต่ว่ามัน มันคุ้นๆเลยนะ
ทางนี้ดูพี่ทางนี้ทางนี้
ทางไหนได้นะ
ทางนี้ลองไปดู
ทางนี้แดง
หืม
ไหน
ทางนี้
สรุปทางไหนกันเนี่ย
ทางนี้แม่งรกว่ะมาทางนี้ดีกว่า
ทางนี้
เราลกลกเดี๋ยวมันจะไปยิ่งกว่าเดิมไง ใช่ปะล่ะ
เดี๋ยว ผมจะฟันใส่เราไว้นะครับเพื่อ เพื่อถ้าไปไม่ถูกน่าจะได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวยังไงนะถ้าคืนนี้เรากลับกันไม่ได้เนี่ย ก็ต้องนอนค้างที่นี่แล้วแหละ
เดี๋ยวนะ ลองไม่สั่น
อ้อมอ้อมอ้อมพี่ลองอ้อมไปอ้อมแรงนะ
ทางนี้ทางนี้พี่
ตรงนี้วะ
อืม
ไหนวะเนี่ย
เออเดี๋ยวเราก็ถ้าหาทางไม่เจอยังไงเดี๋ยวเราก็หาเพิงหินสักเพิงหนึ่งนอนพักอาศัยกันดีกว่า
ไม่ใช่แล้ว
ให้เบสนำทาง ป่าที่นี่เป็นป่าของฝั่งบ้านเบสไม่ใช่เหรอ
เออ
ป่าฝั่งบ้านเบสเบสต้องหาทางนำกลับให้ได้เลย
แล้วมันหลงได้ไงวะเออ
เบสพอรู้ป่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกตอนมืดแต่มันจะหาทางยากกว่าตอนเช้านะครับ
ใช่
ไม่พอป่าแถวเนี้ยไม่ได้เข้ามานานแล้วนะ
ไปเลยพี่ทางนี้เลย
ที่อยู่ว่าเป็นป่าเขานะ ทำไมเราถึงหาทางกันไม่ออกนะ
ลองไปเลยพี่ทางนี้เลย
ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนเพื่อน
ทางนี้ไง
จำทางไม่ได้ละหลงทิศหมดแล้วเนี่ย
ป่าบ้านมึงทำไม พาเลยพี่เพื่อน
ที่บอกแล้วให้ใส่รองเท้าผ้าใบกันรองเท้าป่านี่ เสียงเหรอ
เออ
ผมไม่มีเสียงเลย หรือว่าเป็นซากป่าใช่ไหม ที่ผม เดี๋ยวเดินมามานี่เดินมานี่ เดินระวังนะ หนังไม่ชอบเกี่ยวจริงๆ
ไปเลยพี่
เดี๋ยวมันจะเด็กกว่านี้
เป๋ก็ไม่ได้เอามาไม่ได้เอาอะไรมาเลยพี่
ดีนะมีไฟฉายติดกระเป๋านะครับ
น่าจะมาดูรังผึ้งกันนะ ดันไม่เจอผึ้ง มืดซะก่อนนะครับแล้ว ทำให้เราต้องหลงทาง
อันนี้
ผมก็เลยได้เอาโทรศัพท์ให้เขาดูก่อนนะครับ กำลังหาทางออกนะครับ
โอ้รกจังวะ
ลบมา อยู่ว่า
มานี่มานี่ อันนี้พี่
เสียงอะไรวะ เจอป้าพี่นี่ไง พี่พากันกลับบ้านไหมพี่ เดี๋ยวมันจะมืดค่ำกว่านี้
เหมือนพี่จะได้ยินเสียงอะไรนะ คล้ายๆเขาคุยกันนะ
ได้เหรอ
เออหรือว่า
ได้ยินตรงไหน
หรือว่ามีคนเปล่าวะ เดินเราฟังดิเฮ้ย สัตว์ป่าหรือกระต่ายหรือเปล่าวะ เมื่อกี้เหมือนพี่ได้ยินเสียงเขาคุยกันแวบๆนะ กลับกลับ
อันนี้พี่
มันรกมากพี่ เฮ้ย
พี่ชาย
ฮะ มันลอยตีเหมือนแมวนี่ว่ะ
ไป
เอา
ไปเดี๋ยวพี่ตามมาฮะ
อุ้ย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
น้ำเกี่ยวตกใจเลย
อ่ะขึ้น
มาทางนี้มาทางนี้ หลกมากพี่พี่
เฮ้ยไอ้
ก็สัญลักษณ์
ตอนนี้ผมยังหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยนะ
เออ
ไม่รู้จะกลับทางไหนดีพี่
เหงื่อแตกเลย
ทีแรกเรามาหาน้ำผึ้งกันก็ไม่ไกลนะพี่พี่
อืมเลยพอตกดึกเนี่ยคือหลงทิศแหละ
ใช่ไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหนกันนะ
เจอทางปะ
ไม่เจอเลย
เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะ
ตรงไหน ตรงไหน
เหมือนจะกลับมาที่เดิมเลย
ที่เดิม
เออ
ที่เดิม
เหมือนพวกผมสามคนนี่กลับมาที่เดิมเลยนะ
อ๋อ ใช่เหรอพี่
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยพี่
ใช่ใช่
ไปพี่ ไปแล้วหา ถ้าเราหาทางไม่เจอเราก็ต้อง
เพราะว่าเดือนที่
พักอยู่ที่นี่นะครับ
นี่นะครับเป็นอ่าเดือนที่ เขาหาน้ำผึ้งกันนะครับพี่ กลับมาที่เดิมเฉยเลยที่ตอนนี้กลับมาที่เดิมนะ
อ้าว
ตรงนี้ที่ชันชันน้อยไม่ใช่เหรอ
ไหน
ตรงนี้เลยที่ชันตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เออ
ลองลองอ้อมอ้อมกลับฝั่งนั้นดิ
ไหนเพื่อน
ลองอ้อมกลับไปฝั่งนั้น
ไหน ฝั่งนู้นนะ
เอออ้อม
ไปดิไป
อ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นดิ แต่เมื่อกี้เราเดินมาเหมือนจะเห็นทางแล้วนะ แต่เดินมาเข้ามาจริงๆก็กลับมาที่เดิมอ่ะ อืม
ไปดิไปนำไปดิ
เป็นทางหรือเปล่า
ไม่รู้ลองไปดูดิ
เป็นเป็นแถวให้พี่ เจอทางบ้าง น้องน้อง
เหมือนใกล้จะเจอแล้วนะ ข้างหน้านู่นใช่ปะ อุ้ย
ระวังนะหน่าเยอะ ที่ไหนวะนี่
เพื่อนมึงพาไปที่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้กูหิวน้ำชิบหายเลย หิวน้ำมากนะพี่พี่ ขออภัยในคำหยาบนะ
ไม่รู้แล้วห้ามมากพี่
เฮ้ย ใครวะ
พี่ครับ
ตอนนี้ผม
ตอนนี้เราก็เดินทางกันอีกสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะพี่
จะได้เดินทางมาสักพักนะ
ยังหาทางกลับกันยังไม่ได้เลยนะครับ
ใช่
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอทางกลับกันหรือเปล่านะครับ นะ
เดี๋ยวถ้าผมหาทางออกไม่เจอนะผมสามคนก็ต้องนอนที่ป่าแล้วนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็เดินไปอีกรอบหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่เจอเราก็จะ นอนแล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยจะลึกๆกว่าเดิมแน่นอน
เออ
ใครวะเฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครพี่ เจอเปล่า
เฮ้ยป่าไม้หรือเปล่าวะ
ใครครับ ใครครับ
ใช่ป่าไม้ป่ะไม่ใช่นะ
ประเด็นคือมันมีเสียงเดินตรงนู้นด้วยไง
เฮ้ย
ตามไปดิ ตามไปสักพักหนึ่ง
เฮ้ยแล้วมันไปไหน
ลองเดินตามไปดิ
เผื่อมันแบบพาเราออกกลับบ้านทางพาเรากลับบ้านกันหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยมันน่าจะใช่นะเพราะมันไม่ได้ถือไฟฉายนะ
เอ้ยเดี๋ยว
มันมองทางเห็นด้วยเหรอวะเฮ้ย
มันอยู่ไหนเฮ้ยมันมองทางเห็นได้ไงวะ
มันอยู่ไหนแล้ว
พี่ครับ
พี่
เฮ้ย จะว่าป่าไม้ก็ไม่ใช่นะ
เอ้ยไปไหนแล้ววะ
อยู่ป่านี้ไม่กล้าตามเลยมั่วซั่วเหมือนกันนะ
มันมองเห็นได้ไงวะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ตามหา
ตาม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 
เมื่อกี้มันเจออยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ไหน เดี๋ยวตาม
เหมือนมันจะพา
ตามไปนะ
เราออกทางหาทางออกนะครับ
ขาก็ทิ้งขาแล้วพี่
เมื่อกี้เจออยู่แถวๆเนี้ย
ลิ้นพันกันหมดแล้วนะพี่พี่
แต่ว่ามันเดินเข้าไปได้ไงเนี่ยตรงเนี้ย
ไฟฉายก็ไม่มีนะครับ
ต้นไม้ต้นนี้
ไปไหนแล้ววะ ไม่ใช่กูเจอมันเดินมาทางเนี้ยเพื่อน
ใช่ไหม
เออ
พี่ก็เจอมันเดินเข้ามาฝั่งนี้นะ ดูครับพี่ ใส่ใหญ่มากพี่
โอ้แล้วเนี่ยกลับมาที่ที่เราเปิดคลิปเลยเนี่ย
อ่า
เอ้ย
ใช่ไหม
ก็มาที่เดิม
กลับมาที่เดิมเฉยเลยกูจำได้มันจะมีปวก
ที่ตรงที่เปิดคลิปเลยเนี่ย
นั่นอาจจะมีปวกด้วยนะพี่พี่
ตรงเนี้ยต้นไม้เยอะๆเนี่ย
พี่ครับตอนนี้พวกผมสามคนก็ได้กลับมาที่เดิม เฉยแล้วนะครับยังงงนะครับว่าสถานที่นี้มันยังไงนะครับ
เฮ้ย อะไรดีเนี่ย
มันแบบไหมเลย
กลับมาที่เดิมแล้วไอ้คนเมื่อกี้มันมาได้ไงไม่รู้
อะไรวะพาพวกกูกลับมาที่เดิมเหรอวะ
เออ
โอ้ยเอาไงดีวะ
หรือว่าเราต้องนอนนอนที่นี่หรือเปล่า
จะนอนยังไง
เดินเหนื่อยทั้งคืนหาทางไม่
ที่นอนก็ไม่มี
เป๊ก็ไม่ได้เอามาแล้วพี่พี่
เจอแล้วผม
เราก็เดินออกไปดูอีกทีนึง
ไป
เดินไปเรื่อยๆไปฝั่งนู้นดูเปล่า
หรือว่ามันจะ เหมือนมันจะบอกสัญลักษณ์ว่าให้กลับมาที่เดิมแล้วก็ไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่านะ เพื่อให้มันให้เราเจอทางนะ
นี่แหละไป
ไปลิ
นี่แหละ
ลิไหนโคจ
ที่เป็นนี่
ทางนี้ป่ะ
ยายก็จะโบกครุ เออเฮ้ย
เหมือนผมจะเจอเส้นทางนะ คือทางนี้ป่ะ
เราต้องไปถึงถึงจุดหมายเลยนะ เอาไงดีเพื่อน กูเหนื่อยแล้วว่ะหิวน้ำด้วย
อันนี้ก็หิวน้ำมากเลยนะครับพี่
ให้เจอสวัสดีเลยนะครับนี่ก็คือกิ้งกือนะพี่พี่
ไหน
เนี่ย
สบายดี
อืมกิ้งกือป่านะสวัสดีก็แปลว่ากิ้งกือนะครับ
เมื่อกี้ใช้ปริศนาให้ เดินตามใช้ปริศนาสักครู่นะครับแล้ว เราก็ได้กลับมาที่เดิมนะพี่นะ อันนี้เราจะ
มาลองตามผมมาดู
เดี๋ยวผมตามแดงสุดหล่อไปดีกว่าพี่พี่ เผื่อมันจะพาผมออกไปในป่าแห่งนี้ได้นะครับ เป็นไงเพื่อนสุดหล่อ
มามามาลองไปอีกฝั่งหนึ่งดู
เกิดอะไรอะไรจะดีขึ้น
อืม ผมบอกทุกคนเลยนะรกมากมาก
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
โอเคพี่ ไว้เจอทางออกแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่ๆชมกันนะครับ นะ
แบตก็จะไม่พอแล้วนะเนี่ย
แบตจะไม่พอแล้วพี่
แบตจะหมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยววางไว้เจอกันตอนที่ผมหาทางออกเจอเลยนะครับ เออเดี๋ยวพี่ พี่วิชัย
ฮะ
เดี๋ยวพี่ลองอันนี้ดูดิ ลองแบบ ขอเจ้าที่เจ้าทางดูดิ
ให้เบลเข้า
พี่ขอเป็นไหมขอแบบ
คอยังไงอะ
ให้เราแบบได้กลับบ้านได้ออกจากทาง เรามาป่าเนี่ยเราอาจจะพูดอะไรไม่ดีลงไปหรือเปล่า
ใช่
ทำให้เราหลง
มันมันพาผมเนี่ยวนเวียนอยู่ที่เดิมนะ
เออ แล้ววันนี้จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย เอาไงพี่พี่ชัย ลองยกมือขอดู ยกมือขอดูพี่เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่
ขออะไรพี่
แล้วให้น้องพี่ขอพี่ขอไม่ค่อยเป็น
ต้องพูดยังไงอะ เจ้าที่เจ้าทางเหรอเจ้าป่าเจ้าเขา เออไงนะ
แล้วก็
ผมก็พูดไม่เป็นนะพี่พี่
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับ เราสามคนนะครับทำอะไรไม่ดีไว้ พูดอะไรไม่ดีไว้ก็ ขอโทษด้วยนะครับผม
ใช่ครับต้องขออภัยนะครับที่คำหยาบที่พวกผมพูดออกมานะครับ
ใช่
นะเปิดช่องทางให้พวกผมได้กลับบ้านหน่อยนะครับ
ช่วย ใช่ ช่วยเปิดช่องทางให้เราทั้งสามเนี่ยกลับบ้านกันหน่อยนะ
ทูก็ไม่มีนะ
ไม่เป็นไรพี่เรา ยกมือขอขมา ที่ทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยแหละ
ไปเราก็ไปคลิปเลยนะ แล้วก็ไปถึงแล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากัน
ไป
โอเค ผมก็ หาเส้นทางเจอแล้วนะครับ
ใช่พี่
เหนื่อยมากตั้งแต่
เหนื่อยมาก
เราทั้งสามเนี่ยยกมือขอโทษขอโพยเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาที่เราเนี่ยพูดอะไรไม่ดีไว้เนี่ย เดินไปได้ สักครึ่งชั่วโมงได้พี่ก็เจอทางแล้วนะครับ
ใช่ครับ
โหแบบหิวน้ำไม่ไหวเลยพี่
ถ้าไม่ขอนี่คือ ไม่ได้กลับแน่นะพี่พี่
ไม่ได้กลับก็ต้องนอนเนี่ยแหละ โอเคพี่
ดีน้องแดงขอไว้นะ
ผมจะ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวขอเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ